สวัสดีครับผมคลิปนี้ทีมงาน POSPOS นะครับมาแนะนำฟีเจอร์การใช้งานนะครับการเชื่อมต่อระบบขายหน้าร้าน POSPOS บนระบบปฏิบัติการ Windows 10 และก็ 11 นะครับร่วมกับกล้องวงจรปิดนะครับโดยในคลิปนี้นะครับกล้องวงจรปิดที่ทีมงาน POSPOS นำมาสาธิตนะครับก็จะเป็นกล้องวงจรปิดของตัว HIKVISION นะครับโดยโมเดลนะครับก็ดูที่กล่องได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล้องที่รองรับนะครับแล้วก็มีมาตรฐานการส่งข้อมูลที่สามารถใช้กับระบบ POSPOS ได้นะครับผมโดยในตัวอย่างนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับทีมงานก็จะเริ่มสาธิตการทำงานเลยนะครับหลังจากที่สมมุติว่าผมเนี่ยได้มีการตั้งค่าให้ตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัวระบบ POSPOS เนี่ยเชื่อมต่อเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะครับการทำงานของระบบร่วมกับกล้องเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า สมมุติว่ามีลูกค้านะครับเข้ามาที่จุดแคชเชียร์นะครับแล้วได้มีการยิงขายสินค้ากันเกิดขึ้นนะครับเมื่อแคชเชียร์ทำการกดเลือกรายการสินค้าลงในตะกร้านะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวหน้าระบบเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนไว้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวระบบกำลังบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ขณะทำรายการลักษณะนี้นะครับผมและเมื่อผมนะครับหรือว่าเมื่อตัวแคชเชียร์เนี่ยได้มีการชำระเงินเสร็จสิ้นนะครับ สมมติว่ามี2รายการในบิลนะครับ แจ้งยอดนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากมีการทำงานเสร็จสิ้นเนี่ยตัวระบบนะครับก็จะทำการบันทึกวิดีโอที่ได้ เก็บเป็นวิดีโอเก็บเป็นภาพไว้เมื่อสักครู่นี้กับการทำบิลเมื่อสักครู่นี้นะครับเก็บไว้ในเครื่องนะครับซึ่งทางแคชเชียร์นะครับหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยสิ้นวันก็สามารถที่จะมา recheck นะครับหรือว่าตรวจสอบวิดีโอเหล่านั้นได้นะครับโดยวิธีการตรวจสอบเนี่ยก็กดจากเมนูประวัตินะครับแล้วก็เลือกดูที่บิลเลยว่าบิลตัวนี้ได้มีการบันทึกภาพวิดีโอไว้หรือไม่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับกดเลือกบิลที่ต้องการนะครับแล้วก็กดเลือกที่หัวข้อไฟล์กล้องวงจรนะครับตัวระบบเนี่ยก็จะพาไปยังโฟลเดอร์ที่ได้มีการเก็บวิดีโอไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับซึ่งวิดีโอที่เก็บเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ MP4 นะครับก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็เล่นดูภาพวิดีโอที่บันทึกไว้ได้เลยนะครับซึ่งชื่อของไฟล์วิดีโอเนี่ยก็จะบันทึกเป็นในลักษณะของชื่อบิลด้วยนะครับไว้ให้ตรวจสอบไว้2ที่ว่าไฟล์วิดีโอตัวนี้ชื่อบิลนี้มีในระบบหรือไม่นะครับหรือดูจากในระบบว่าบิลเลขที่นี้มีไฟล์วิดีโอบันทึกไว้หรือไม่เมื่อได้มีการทำการตั้งค่ากล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับหรืออยากสอบถามฟีเจอร์การใช้งานอย่างเช่นฟีเจอร์กล้องวงจรปิดเนี่ยอยากจะสอบถามว่ากล้องวงจรปิดที่ลูกค้ามีสามารถนำมาใช้งานกับระบบ POSPOS ได้หรือไม่ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามทีมงานได้ทาง LINE @POS POS ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ